สวัสดียามเย็นณดินแดนวังนาคินคำชะโนด วันนี้ว่าง มาไลฟ์สด ฝน ตกแล้วก็หยุด ก็เลย มีเวลาว่างในการที่ ไลฟ์สดให้เพื่อนๆแห่งโลกโซเชียลมีเดียได้รับดูรับชมกันกดไลค์กดแชร์กันด้วย ทางไหนฝนตกบ้างเนาะ วังนาคินคำชะโนดตอนนี้หยุดแล้ว มาไลฟ์สดให้ทุกท่านสร้างบุญญาบารมี ไลฟ์สดนะในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วังนาคินคำชะโนด เผื่อท่านใดไม่ได้มา หรือท่านใดได้มาแล้ว ก็ใช้ โทรศัพท์ ของผมนี่แหละให้เกิดประโยชน์ พอมีเวลาอยู่ พอมีเวลาอยู่ บางท่านก็เลิกจากหน้าที่การงานเนาะ บางท่านก็ยังทำงานอยู่ นะก็เป็นบุญบารมีที่ได้มารับดูรับชม สาธุย่าทองคำนะ สาธุอะไรนี่ศักติมาตาฟ้าประทานพรกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ สาธุกับทุกท่านนะสาธุ ภาษาอังกฤษ สัญญาณติดติดขัดขัด ก็พอมีสัญญาณอยู่โอเค สาธุกับทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย สารคามหนักเลยครับปู่ โอเค เปิดทรัพย์รับโชค ฝนตก มาเปิดทรัพย์รับโชคกันหน้าดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์วังนาคินคำชะโนดนะ เราอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็ต้อง เขาเรียกว่า ใช้สถานที่ที่ มีมนตราแห่งนาคราชเป็นบารมีเจ้าปู่ศรีโทย่าศรีปทุมมาในการสร้างบุญญาบารมีทุกย่างก้าวในวังนาคินคำชะโนด ผู้อยู่ที่นี่ก็ใช้โทรศัพท์ นะให้เป็นประโยชน์ ให้กับผู้ที่อยู่ทางบ้านทั่วโลกทั่วดินแดน พอมีเวลาก็มาไลฟ์สดให้ทุกท่าน บางท่านก็อาจจะเคยได้มาบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้มาเนาะแล้วแต่บุญวาสนาบารมี แต่ก็อธิษฐานถึงกันได้อธิษฐานถึงเจ้าปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวังนาคินคำชะโนด หนูกวางสาธุ หนูกวางบารมีนาคราชก็เห็นอยู่เห็นหนูกวางสวดมนต์ภาวนาอยู่ เชื่อมบุญเชื่อมบารมีกัน ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานาคราชนะ ทุกๆตระกูลน่ะเอลาลปัฏฐะชัพพจาบุตตะวิรูปัก กันหาคุตมะ ขอให้ นาคราชผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายรับรู้รับทราบในการไลฟ์สดของกระผมนี้ เพื่อสร้างบุญญาบารมีให้กับผู้ที่ได้รับดูรับชมก็ดีหรือว่า ไม่ได้รับดูรับชมก็ดีเอาบุญบารมี เบิกทรัพย์เบิกเงินเบิกทอง การขับเคลื่อนทั้งทางโลกและทางธรรมต้องมีทรัพย์ ที่เป็นเงินเป็นทองมีบุญบารมีก็ต้องมีทรัพย์ ที่เป็นแบงค์ในหลวงก็ต้องมีเรียกว่าเงินในการสร้างบุญญาบารมีแต่เราต้องมี ศีลประจำใจบารมีประจำจิต ถึงจะเป็นผู้ที่ขึ้นชื่อว่า รวยทั้งอริยทรัพย์ภายนอกและ อริยทรัพย์ภายใน ให้มาได้ตรงนี้ก่อน ถึงจะเป็นผู้ที่สามารถเบิกเงินเบิกทองแต่ที่นี่เขาก็ เปิดให้ผู้คนได้กราบได้ไหว้ เป็นการ ให้ทุกท่านได้มากราบมาไหว้มันเป็นกุศโลบายขององค์เจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โอเคเดี๋ยวก็ตั้งจิตตั้งใจ เดี๋ยวค่อยมาไหว้ไปเอาไอ้ น้ำก่อนเอาน้ำที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไหว้ อันนี้เขาก็ปรับปรุงก่อสร้าง เอาน้ำได้อยู่เนาะพ่อเนาะ ตักน้ำได้อยู่เนาะเอาน้ำจะเข้าหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเอา น้ำสักหน่อย จ้ะ เอาน้ำสักนิดนึงน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีก15 นาที ยังพอมีเวลา กดไลค์กดแชร์กันด้วยอธิษฐานบุญบารมีบอกชื่อวันเดือนปีเกิดอยู่แห่งหนตำบลใด ตกทุกข์ได้ยากสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็พากันอธิษฐานบุญบารมีเอาเด้อ ธรรมะมีไม่มากไม่มายหรอกกระแสจิตนิดเดียวก็สำเร็จนะขอให้สร้างบุญญาบารมี ทุกขณะลมหายใจ 84,000 พระธรรมขันธ์รวมเป็นหนึ่งอยู่ในจิตนะ องค์บารมีเจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเดี๋ยวตักน้ำก่อน เอาน้ำไป ด้านนอกด้วยที่ร้านค้าแล้วก็เพื่อสายบุญสายบารมีมา ตักน้ำก่อนกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะ หนูกวางอะไรเนี่ย บรรยากาศแบบนี้สงบดีจังคิดถึงเมืองบาดาลคิดถึงก็มาดิมากราบปู่ย่า มาคิดถึงก็มากราบปู่ย่าเดี๋ยวตักน้ำก่อน นะอนุโมทนากับสายบุญสายบารมี นะ ที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ขอให้เป็นผู้ที่มากด้วยทรัพย์สินมากด้วยเงินด้วยทองมากด้วยอำนาจวาสนาบารมี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมผมก็มาพึ่งพาบารมีเจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นี่ มีเรื่องราวมากมาย ถ้าเราได้มาสนทนาธรรมกันในการที่ได้มาอยู่ณวังนาคินคำชะโนดเนาะ ก็แต่ละ ท่านแต่ละรูปแต่ละรูปแต่ละนามก็บำเพ็ญบารมีกันแตกต่างกันไป จะรู้ ก็ตามไม่รู้ก็ตาม ว่าเราสร้างบารมีหรือว่าสร้างบุญหรือสร้างบาป มันเป็นไปแล้วในกฎไตรลักษณ์นะฉะนั้นผู้รู้ ย่อมได้เปรียบนะ ผู้รู้ย่อมได้เปรียบฉะนั้น ท่านใดที่ได้มาวังนาคินคำชะโนดก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินโชคลาภอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ท่านใดที่ไม่ได้มาก็อธิษฐานให้ได้มาเพราะดินแดนนี้เป็นดินแดนพรหมประกายโลกนะผู้คนก็หลั่งไหลมากราบมาไหว้ เป็นสายทางของพระโพธิสัตว์นะครับผมนะปู่ย่าปู่ศรีโธย่าศรีปทุมมา ดำเนินตามทางของพระโพธิสัตว์นะในการดำรงซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับผมนะ ก็เลย มีผู้คนหลั่งไหลมากราบมาไหว้มีพ่อค้าแม่ขายนะมากมายในการพึ่งพาบารมีเจ้าปู่ นี่อธิษฐานเองเด้อ อธิษฐานเอง นะนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ การประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่กายวาจาใจยืนเดินนั่งนอนทุกอริยบทพูดจา กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นะการพูดจาพูดคุย นี่ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมในสิ่งที่เป็นมงคลนะท่านใดมีเวลาก็เจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธินะณตอนนี้ท่านก็ระลึกด้วยจิตนะด้วยกายนะวาจาใจอธิษฐาน ว่าถ้าชื่อนี้นามนี้ท่านชื่อนี้นามนี้อธิษฐานบุญบารมีที่ได้ชมไลฟ์สดนี้ บอกเจ้าปู่เจ้าย่าแล้วก็อธิษฐานบุญ เขามีโอกาสก็มาไลฟ์สดนะมีโอกาสก็มาไลฟ์สด ท่านใดมีโอกาส ก็ เรียนเชิญที่วังนาคินคำชะโนดนะเรียนเชิญ มากราบมาไหว้ ขอบุญบารมี ของพ่อปู่แม่ย่าใกล้หมดเวลาเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆ ก็ใกล้จะหมดเวลาละเขามีเวลาการเปิดปิดอยู่ท่านก็บริหารให้ดีนะในการมากราบมาไหว้การเดินทางวางแผนให้ดีไม่งั้นถ้าปิดแล้วท่านก็ต้องหาที่พักบางครั้งบางท่านมาถึง ประตูปิดก็ต้องหาที่พักแต่ว่าที่พักที่คำชะโนดก็เยอะ บรรยากาศดีๆเดี๋ยวพาขึ้นไปบน องค์ศาลเจ้าปู่เจ้าย่าอธิษฐานบุญบารมีร่วมกัน เดี๋ยวจะ ตอบคอมเมนต์นะเดี๋ยวพูดรวมๆไปก่อน เพราะว่ามีเวลาน้อย มีเวลาน้อย กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเนาะวันนี้ฝนตกก็หยุดละ ก็เป็นเวลาที่ สร้างบุญญาบารมี กราบไหว้อธิษฐานบุญบารมีร่วมกันเด้อ เรียนเชิญทุกท่าน น้อมจิตน้อมใจกันเองนะบอกชื่อวันเดือนปีเกิด ของตัวเองที่ได้มาเกิดในโลกมนุษย์นี้ ตั้งจิตความปรารถนาต่อองค์เจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ในการที่จะดำเนินชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมนะ ก็อธิษฐานเอาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการเงินโชคลาภอธิษฐานบุญญาบารมีเรื่องใดเรื่องใดก็ตามที่เราปรารถนานะ โอเคสาธุสาธุสาธุ ตั้งจิตตั้งใจเด้อเวลามีน้อยเนาะ เดี๋ยวสักพัก มันก็จะปิดละ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆเรามีเวลาน้อยแต่ ทุกนาทีทุกวินาทีมีค่า ทุกนาทีทุกวินาทีมีค่า เนี่ยตั้งจิตอธิษฐานนะ ถ้ามีเวลาก็จะไลฟ์สดแบบนี้แหละให้กับทุกท่าน นะ เรื่องของโชคลาภก็เข้าใจอยู่แต่เรื่องเงินเรื่องทองมันมาหลายรูปแบบนะ มาหลายรูปแบบ หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมา หากินหาอยู่สัมมาอาชีพเรื่องของโชคลาภลอตเตอรี่เรื่องของ ผู้ที่ค้ำชูอุปถัมภ์นะมีเยอะ แต่ทุกคนก็ปรารถนาที่อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม <laughs> เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ แม้แต่ตัวผู้พูดก็ซื้อเหมือนกันลอตเตอรี่นะครับผมนะ แต่อยู่ที่นี่ก็คือ ตั้งจิตอธิษฐานประพฤติปฏิบัติไปด้วย เป็นพ่อค้าไปด้วยนะ เพราะเราต้องดำรงอาชีพนะ อริยมรรคมีองค์8เนาะหนึ่งนั้นก็มีสัมมาอาชีพนะ ก็ขอให้ทุกท่านประพฤติปฏิบัตินะ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด เดี๋ยวใกล้ก็จะหมดเวลาแล้วก็จะเดินทางออกไป ประมาณอีก5นาที5นาที เงียบสงบ นะมันเป็นเวลาของนักประพฤติปฏิบัติแต่ว่านักประพฤติปฏิบัติจะอยู่ท่ามกลางฝูงชนก็ได้อยู่คนเดียวก็ดีนะอยู่ได้หมด นะ อยู่ได้หมดทุกที่ นักประพฤติปฏิบัติจริงๆแล้ว เจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐานแล้วจะอยู่ในท่ามกลางฝูงชนจะอยู่ในป่าในเขาจะอยู่ในถ้ำจะอยู่ผู้เดียว จะอยู่ผู้เดียวก็เหมือนมีผู้มากจะอยู่ผู้มากก็เหมือนผู้เดียว มีหลายรูปแบบให้พากันประพฤติปฏิบัติเอาเด้อแต่ละดวงจิตแต่ละดวงใจ แต่ละความปรารถนาที่เราได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดมาไม่ว่าจะเป็นนาคราชเป็น ภพภูมิต่างๆเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องมาเป็นมนุษย์เพื่อตรัสรู้นะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงว่า นะมนุษย์โลกนี่เป็น สิ่งที่เลอค่าที่สุดที่เรา นะจะสร้างคุณงามความดี ให้เหมือนกับพระพุทธองค์ได้ เดินตามทางของพระพุทธองค์ได้ฉะนั้นนะนาคราชก็เช่นกัน เพราะว่าก่อนจะบวชพระก็ต้อง บวชนาคก่อนนะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็นบารมีเจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ตอนนี้ไม่มีผู้คนละ มีแต่ผมผู้เดียวนี่แหละเพราะผมเป็นพ่อค้าที่นี่ ผมก็มีโอกาส ก็มาไลฟ์สดให้ทุกท่าน อีกกี่นาทีไอ้ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วเนาะพอเนาะโอเคไป ออกไปก่อนละ หมดเวลาค่าอยู่เนาะฝนหยุดแล้วพอ <laughs> ใช่แล้วฝนหยุดแล้ว ครับผม ไปเดินทาง พอได้รับดูรับชมเนาะเผื่อท่านใดไม่ได้มา ผมก็ใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ ก็สร้างบุญญาบารมีเช่นกันก็เวียนว่ายตายเกิดเช่นกัน มีทุกข์มีสุขเช่นกัน แต่จะต่างกันมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่ที่จิตใจของแต่ละบุคคล นะก็พากันอธิษฐาน ต่อองค์เจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาผู้มากด้วยบุญญาบารมีนะ เราปรารถนาเรื่องเงินเรื่องทองหมดหนี้หมดสิน เราก็อธิษฐาน แล้วก็ประพฤติปฏิบัติเพราะ อธิษฐานบารมีอยู่ในบารมี10ทัศ 30ทัศนะ เริ่มจากทานบารมีศีลบารมีและเนกขัมนั่นแหละเนกขัมมะบารมีไล่ไปเรื่อยๆหนึ่งในนั้นก็มี อธิษฐานบารมี ปัญญาบารมีก็อยู่ในนั้น มีสัจจะมีศรัทธาก็ต้องมีปัญญา โอเค เดินทางออกนอกวัง หมดเวลาแล้ว พอมีเวลา ก็น้อมจิตน้อมใจกลับลาเจ้าปู่เจ้าย่าเด้อนี่ ไป หมดเวลาแล้ว ครับผมสาธุไป ครับผม บรรยากาศดี บรรยากาศดีนะเนี่ยยามเย็น ทุกย่างก้าว แห่งการเดินก็กำหนดลมหายใจไปได้เขาเรียกว่าพลังลมปราณเดินช้าเดินเร็ว จะซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอก็ได้ ขวาพุทธก็ได้ ซ้ายโทก็ได้ แต่ถ้ามันปั่นเป็น กสิณ ปั่นเป็นอจินไตยปั่นเป็นอัตโนมัติแล้วสบายมีพลัง พูดได้ไม่หยุดนะเขาเรียกว่าวิปัสสนา ใครอยากเรียนกรรมฐานก็มาสนทนาธรรมกันได้ เอาไปใช้ใน การดำรงชีวิต ในการ ทำสัมมาอาชีพในการต้องอยู่กับ สิ่งที่เขาเรียกว่า หลากหลายอารมณ์ นะไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลง นั่นแหละไม่ว่าตัวผู้พูดนี้ก็ มีหลากหลายอารมณ์ กดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อ เดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์เนาะ เพราะว่าพูดรวมๆไปก่อน มีเวลาน้อย ทุกสถานที่นะ ในพื้นแผ่นดินไทยนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีเยอะแยะมากมาย แล้วแต่บุพกรรม แล้วแต่กรรมที่ทำ เราก็ ต้องเดินตามรอย เขาเรียกว่า ธรรมจักรถ้าเป็นในสายธรรม นะมันก็จะหมุนเวียนไปเรื่อย นั่นแหละการเวียนว่ายตายเกิด นะก็ยังมี ผู้คนมากราบไหว้ของเจ้าหน้าที่เพิ่นก็อาจจะให้โอกาสเนาะ บางท่านก็เดินทางมาไกลก็เห็นใจ ครั้งหนึ่งผมก็เคยเป็นแบบนี้แหละ ไปถึงโอ้ขอหน่อยขอหน่อยครับผมนะเดินทางมาไกลบางคนมา700-800 โล บางครั้งผมปิดร้านดึกๆค่ำๆนะก็ยังมาหา เขาไม่รู้จะไปที่ไหนเขาก็มาถามหาที่พัก เราก็ได้ทำหน้าที่ของการสร้างคุณงามความดี พากันอธิษฐานเอาเด้อติดขัดเรื่องใดล่ะ การเงินการทอง ผู้ใดสร้างบารมีอยู่ ก็พากัน ส่งเสริม นะเดินทางท่านใดจะเดินทางแบบ สร้างแบบบุคคลเดียวก็อนุโมทนาสาธุ ท่านใดจะ สร้างบารมีแบบเป็นขบวนรถไฟ ก็อนุโมทนาสาธุ ขอสายพระโพธิสัตว์ บรรทุกคนไปเยอะๆนะ ก็คือขึ้นรถไฟ เทศธรรมะ